สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้นะคะ การบอกเลยสำหรับสาวก BMW นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะวันนี้การมีรถทรงสปอร์ตภายในสีแดงแล้วก็ประหยัดมากๆมาให้ลูกค้าและที่สำคัญไมล์น้อยสุดๆเลยนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูรูปภายในภายนอกกันก่อนเลยค่ะ และคันนี้นะคะจะเป็น BMW นะคะ สามสามศูนย์ อี นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเบนซินไฟฟ้าหรือว่าปลั๊กอินไฮบริดนั่นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากได้รถที่ประหยัดมากๆนะคะ และก็ขับดีการบอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนและคันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเข้าศูนย์ตลอด และที่สำคัญนะคะ คันนี้ซื้อ บี เอส ไอ เพิ่มก็คือหมดปีหน้าปี สองห้า นั่นเองนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ใน warranty ศูนย์หรือว่า บี เอส ไอ นั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะที่สำคัญนะคะสำหรับราคาเลย โอ้โห ป้ายแดงไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าราคาหลายล้านมากนะคะ แต่วันนี้นะคะการขายราคาถูกมากๆนะคะ เพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าฟังไม่ผิด แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน และเดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องกันดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยจะสวยถูกใจลูกค้าหรือเปล่านะ สายสปอร์ตทรงสปอร์ตต้องดูให้ดีเลยนะคะ และนี่เลยโลโก้แบบนี้บอกเลยนะคะว่าหรูหราแน่นอนนะคะ เท่ๆไม่ซ้ำใครนะคะ แล้วก็จะมีนี่เขาจะทำเป็นอ่าสามสีแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่า ถ้าตัว BMW นะคะ ต้องทำแน่นอน และตัวไฟนะคะ ลูกค้านี่เข้ามาดูเลยจะเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกคือครบมากๆ และที่สำคัญคันนี้นะคะ จะได้สีดำนะ สีเนี่ยในกล้องเนี่ยอาจจะไม่ค่อยวาว เพราะอะไรรู้ไหมคะลูกค้า เพราะว่าคันนี้นะคะ ติดฟิล์มกันรอยทั้งคันนั่นเองลูกค้าทั้งคันเลยการบอกเลยติดฟิล์มกันรอยทั้งคันมูลค่านะคะ ไม่ต่ำกว่า สี่ห้าหมื่นนะคะ ลูกค้าไม่ถูกนะคะ การที่ติดแบบนี้จะทำให้รถของลูกค้าเนี่ยนะคะ เวลาลอกออกมาจะแทบไม่มีสะเก็ดหินเลยนะคะ ไม่มีสะเก็ดหินไม่มีริ้วรอยนะคะ บอกเลยว่าสี นะคงความเป็นสีเดิมของตัว BMW ไว้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ใครได้ไปคุ้มมากๆ แค่ตัว wrap สติกเกอร์ใส wrap กันรอยก็คุ้มแล้วลูกค้านะคะ และนี่ตัวแม็กนะคะจะเป็นแม็กก้านแบบนี้ตรงรุ่นนะคะของ BMW เท่ๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนให้เสียเงินเลย เพราะว่าแม็กตัว บี เอ็ม คือหรูมากแล้วก็เท่อยู่แล้วนะคะ นี่สวยมาก คันนี้นะคะจะเป็นระบบ Push Start แล้วด้วยนะคะ จะเป็นในส่วนของ e-drive ก็คือเป็น Plug-in Hybrid นั่นเองนะคะ ก็คือเบนซินไฟฟ้านั่นเองนะคะ รุ่นนี่ที่การบอกนะคะ สามสามศูนย์ อี นั่นเองนะคะ ประหยัดมากลูกค้านะคะ และภายในนี่กว้างมาก สามารถใส่ของได้เลยลูกค้าดูถาดเขาไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ บ่งบอกว่าโอ้โหแทบไม่ได้ใช้งานหนักเลยนะคะ ไม่ได้ไว้ของหนักเลย เจ้าของเดิมเป็นคนที่ดูแลรถดีมากๆนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์ของตัว บี เอ็ม คันนี้นะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันดีกว่า อยากรีวิวแล้ว เพราะว่าภายในทรงสปอร์ตสีแดงนั่นเองลูกค้าไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะคือภายในที่การบอกบอกเลยว่าทรงสปอร์ตมาก โอ้โห การนั่งแล้ว รู้สึกว่าเป็นสาวเท่ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แล้วก็นะคะคันนี้จะเป็นระบบ push start กุญแจก็สุดเท่เลยนะคะ มีโลโก้ BMW อยู่นะคะ และเดี๋ยวการจะให้ดูเบาะเลยลูกค้านี่เบาะทรงสปอร์ต อันนี้จะเป็นเบาะเดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะคะ อันนี้คือเบาะเดิมของเขาเลย แล้วจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ Memory Seat สองตำแหน่งด้วยนะคะ แล้วตรงประตูเขาจะเล่นเฉดสีแดงไล่ไปเลยลูกค้าสวยเท่มากๆนะคะ และ แอร์แบ็กจะมี แอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะคะ ริ้วรอยคือน้อยมากๆ อย่างที่การบอกคือไมล์น้อยมากคันนี้ นี่ลูกค้าดูตรงนี้ โหหรูหรามากนะคะ และหน้าจอนะคะ ตรงนี้นะคะ จะไม่ใช่ทัชสกรีนนะคะ แต่จะนี่ความ บ่งบอกถึงความเป็นรถยุโรปก็ต้องเป็นการ control ตรงนี้นะคะเบนซ์ บี เอ็ม จะคือ control ตรงนี้ทั้งหมดนี่ลูกค้าเห็นไหมคะ ข้อมูลรถนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ นี่เราหมุนตรงนี้ได้เลย จะเพิ่มเสียงลดเสียงฟังเพลงเรดิโออะไรคือตรงนี้ได้ทั้งหมดนะคะ แอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวาแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็เกียร์นี่หรูมากลูกค้าดูเลยนะคะ เรากดตรงนี้ข้างๆตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะไปเกียร์ D นี่หรือจะเกียร์ N นะคะ นี่ถอยออกนะคะ หรือถ้า P ตรงนี้นะคะ แต่ถ้า R ลูกค้าจะมีกล้องหลังแสดงตรงหน้าจอนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือมีกล้องหลังพร้อมแล้วนะคะสำหรับคันนี้ และนี่นะคะคือเอกสารโหบอกเลยนะคะว่าครบมากนะคะ แล้วนี่คือคู่มือการใช้งานโหการให้ดูก่อนคู่มือคือกระเป๋าเบอร์เท่มากๆนะคะ นี่คู่มือการใช้งานซีรีส์สามนะคะ คู่มือการใช้งานทั้งหมดของตัว บี เอ็ม คันนี้นะคะ แล้วก็นะคะสำหรับคันนี้เข้าศูนย์มาแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ คันนี้ยังมี บี เอส ไอ อยู่นะคะ เจ้าของเดิมซื้อเพิ่มนะคะ ก็คือถึงปีหน้าปี สองห้า เลย ลูกค้าใช้ไปตอนนี้นะคะ ยังมี บี เอส ไอ หรือว่าประกันศูนย์จาก บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆ และแถวที่สองลูกค้าดูเลย การให้ดูเลยค่ะ เพราะแถวที่สองคือหรูหรามากลูกค้าสวยมากๆ นี่ลูกค้าเห็นไหมคะ เบาะคือทรงสปอร์ตสีแดงนะ ไม่มีช้ำเลย ข้างหลังนี่คือแทบไม่มีใครนั่งเลยลูกค้า สภาพใหม่มากๆของจริงนะคะ พรมเข้ารูปอะไรคือให้ลูกค้าเลยนะคะ มีแอร์หลังด้วยนะคะ ไม่ร้อนแน่นอนไฟอะไรคือครบมากๆ และคันนี้คือใหม่มากๆจริงๆ ข้างหลังนะคะ ลูกค้าดูเลยคันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเข้าศูนย์ตลอด อย่างที่การบอกจะมี บี เอส ไอ ถึงนะคะ ปี สองห้า คือปีหน้าเลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction มี cruise control แล้วด้วยนะคะ และเบาะคนขับลูกค้าดูเลยใหม่มากสปอร์ตสุดๆ และที่สำคัญนะคะ ยังจะมี Memory Seat สอง ตำแหน่งด้วยนะคะ Central Lock นะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ และเดี๋ยวการจะให้ดูห้องเครื่องเลยลูกค้า นี่มาดูเลย เขาจะเป็นโช้ค โอ้โห นี่การสตาร์ทแล้วนะคะ มันเงียบมาก <laughs> เพราะว่ามันเป็น plug-in hybrid นั่นเองนะคะ นี่ดูตัวน็อตตัวอะไรเลยนะคะ แล้วก็นะคะที่กันความร้อนคือใหม่มากๆลูกค้า ตัวน็อตไม่มีไขเลยนะคะ นี่เครื่องเดิมๆ เครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ ไฟฟ้าเบนซินนั่นเอง จะโหแต่แรงม้าเยอะมากลูกค้า สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้านะคะ บอกเลยว่าสปอร์ตแรงม้าก็ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าจะทำให้รถคันนี้ ขับสนุก แต่ลูกค้าอย่าลืมว่าขับสนุกแต่ประหยัดนะคะ มันตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆท่านจริงๆนะคะ อยากได้รถเก๋งทรงสปอร์ตนะคะ ขับดีนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นหรือยี่ห้อที่ขับแล้วนะคะ เท่แน่นอนนะคะ บอกเลยสาวๆมองแน่นอนนะคะสำหรับตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู นี้เองนะคะ และวันนี้นะคะสำหรับคันนี้อย่างที่การบอกการขายเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าในรถปี สองพั สิบแปด ไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น มันไม่คุ้มได้ยังไงลูกค้านะ บี เอส ไอ ก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ inbox เข้ามาหาเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ เอาดูแลลูกค้าทุกช่องทางนะคะ หรือนะคะลูกค้าบอกคุณการอยากจะเข้ามาดูรถที่นี่ก็ได้นะคะ เพราะการนะคะปักหมุดไว้แล้วนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะใน Google Map ว่าไลออนคาร์รถมือสองนะคะ ลูกค้าเข้ามาได้เลย ร้านการจะอยู่ตรงเส้นบางบัวทองติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ บอกเลยว่าซื้อได้ทุกจังหวัดนะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานพอไฟแนนซ์อนุมัติ เราก็มีบริการส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้าน หรือลูกค้าบอกคุณการ โอ้โห อยากจะดูรถอีกสักรอบภายในภายนอกวิดีโอคอลเข้ามาเลยลูกค้าจะดูตรงไหนจะเปิดจะแกะตรงไหนได้เลย เพราะการบอกเลยนะคะว่ารถของการสวยแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรายังมีเจ้าหน้าที่หรือน้องๆเซลล์นะคะ ฝ่ายขายที่ได้รับการ train นะคะ บอกเลยลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์จะซื้อสดนะคะ ลูกค้าได้รับรถแน่นอนนะคะ เราสู้ทุกคันดันทุกเคส แล้วก็นะคะ ลูกค้าจะอาชีพอะไรนะคะ ไม่ว่าจะโอ้โหค้าขายนะคะ เจ้าของบริษัทหรือพนักงานบริษัท หรือแบบค้าขายออนไลน์นะคะ ปรึกษาเราได้ ลูกค้าจะได้รับรถสวยกลับบ้านไปแน่นอน ไปขับเท่ๆไปรับแฟนได้เลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ก่อนที่จะออกรถจากร้านเรานะคะ การจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อบอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ และวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วรบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ วันนี้การขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ